โอ้ยกูสร้างตา
แย่จะต้องหลอดไฟไม่แย่หลอดไฟเพิ่ง โอ้ยแล้วเป็นขี้ไรคือมึงดอก สาดมึงได้นะจ้ามึงจะดึงเด้อแขกยังน้อยอยู่
สงอสงแง เฝ้าแต่แลรอคอยไอ้มา เออก็บอกโอ้ยหนูว่าจะเห็นจังสั่นแต่มันคือจัง
ใหญ่
อย่างนี้
ใครสงสัยในใจมาโดยตลอดเลย
ยังไง
ไม่อยาก
เขาบอกว่าแต่ง cover อย่ากินแล้วข่อยกับ cover ทั้งที่มาตลอดแต่ว่าตัวจริงเจ้าคือไม่ได้เบ้ามือคือข่อย อีหาเบ้าธรรมดานี่แหละ
มึงเฮ็ดเกินเล่าเท่านั้น
ฮะ
มึงเฮ็ดเกินเล่า
โทษเถอะค่ะ เขาคือว่าให้แต่ง cover จิตตลาอีหาน่ะคือผมยาวผู้เดียว
สมัยเราไปผมยาวดิ
โอ้โอ้ฉันรู้แล้วสมัยแม่ผมยาวเรียนหนังเรื่องนั่นเอง
เออสมัย
นายห้อยขมิ้นเด็ตอนแล้วผมยาว
เออ แมนแมน โอ้ยดอก
บ่ละว่าอ่านไล่กลุ่มไล่อย่างเนาะผมเอ้ย ตอนยายจีนร้องเพลงอัลบั้มนั้น
เออเออ
หัวใจถวายวัด
โอ้ยพ่อแมนของเล่า
บ้าจริง
อันนั้นไม่พึ่งต้นน่ะนะโอ้ยใหญ่ขอฟังสดๆฟังมาดิฟังต้นฉบับ
ค่ะ
เอาแบบต้นฉบับนะครับ
มันโดนเหรอเด้คันหาจือบ่ได้ขออภัยในเด้อจ้ะ
ครับ
ชะเง้อชะแง เฝ้าแต่แลรอคอยอายมา ตื่นแต่ตีห้ายืนรอท่าที่บขส หน้าอาบรอยยิ้ม กลุ่มกลิ่มจิตใจจดจ่อ วันนี้ ละหนอเป็นวันได้พอ หน้าพี่
เสื้อซัว พี่น้องครับ เอี่ยอีกเพลงหนึ่งซุ้มนี่เอาเจ้ามาเล่นจนมุนเอเล่ทั้งเวที ขอฟังหน่อยครับเพลงประจำตัวผลไม้แตงโมจินตลาฟังจากร่างทรงครับเออ
มอโบบาบาโตบานรักทานถูกใจ
เอ้ยเอ้ย เพลงแม่มึงมาเครื่องเดียวติ
แตงโมกับว่าแตงโมเนี่ย
ขันลองคือเล่าห้าแล้วเก็บลิขสิทธิ์ไว้วาง
เว้ยแม่แท้เพชรสติงก็แห้งมาก
ตุ๊บตับขอหนึ่งเพลง
กินแตงโมทั้งขี่ทั้งหักทั้งทาย
โอ้ย
กินหลายๆทั้งพายทั้งหักทั้งขี่
เดี๋ยว
ฮอตฮอตฮุกแห้งว่าดี
มาได้แต่ท่อนฮุกอ่ะ
ขี่ดูแท้เด็กขี่ดูแท้ละวาขี่ดู
ใหญ่จะลองวางสันยี่ดีตีใหญ่
เอาฟังดูมันก็ว่าจัง
จะลองวางสันยี่ดีตีเพลงเจ้าอ่ะ
คือบ่ได้วางสั่นเด้ล่ะ ฟังอยู่ม่วนได้ดูนี่
ลากไปทั่วที่ทั่วแดน
บ่แม่นเขาว่าขีดตัวเบเบ้บ่
เอาอีนั่นเอาอีนั่นกับจีนก็กันตีนั่น
ลากก็ลากซื้อๆเอาหน่วยมาพร้อมไหมอย่างนั้น
ว่าแม่นแตงโม
โอ้ย
แตงโม
อยากฟังจากต้นฉบับ ได้บ่เนี่ยอยากจำได้บ่ชื่อได้บ่แตงโมจินตลา
โอ้ยเอาจังสี่ซะหนูว่าให้หนูไปเอาเงินซะเกิน
โอ้โหเรากำลังคิดน้ำเงินอยู่ เอาสิซะเอ้ย
มันเป็นโมแมนหนูน่ะได้เห็นแตะหมอลำน่ะเพิ่นออกแล้วพวงมาไล่เป็นย่าวลาดฟ้า
โอ้
หนูก็อยากเป็นจังสั่นให้หนูไปเอาจังหน่อยได้
เอาสิซักเลยเตยแตงโมไปน้ำเอาเงินไปพร้อมเนาะขอแตงโมด้วย
เฮ้ย แตงโมน้ำติดพ่อเอเพิ่นสิบ่ด่าติ
บดาครับบดาครับแล้วไปนอนเหรอครับเดี๋ยวนี้ขึ้นรถนอนแล้ว
บ่ได้ใหญ่เวทีนี่
เอาบอกค่ะ
แมน
เป็นของเจ้าเต็มที่ไปเลยใหญ่
เวทีเป็นของเจ้าได้มือนี่
เอาจริงบอกค่ะ
แมนสาวเสียงพินครับมือนี่ครับ
แม่ค่ะ
จังหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาเงินน้ำเด้อ
<laughs> อาจารย์แตงโมไปนั่งเอาฟันพ่อพี่น้องสิว่าได้ขาโดนเนาะเอาเอาแตงโมจินตลาครับ เอาลองซอยเด้อลางซก
ขอ เอาเงินแล้ว มา แตงโมละแตงโมแตงโม แตงโมลูกตาโตบนบ้านแค่รับประทานแล้วถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ผ่าดูข้างในเนื้อแดงใจหวานวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมละชิมไหมพี่จ๋าเอาไหมละชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาละเปลือกบางเนื้อแดงเอาไหมขายไข่ไม่แพงเอาไหมละขายให้ไม่แพงเนื้อในเนื้อแดงยาวมากินพี่สูนเลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินพี่สูนเลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินมันละทำมองลายเจ้าทำมันละทำมองลายเจ้าซื้อเอากับไข่ไม่พี่ให้กินพี่แล้วจังไปซื้อซื้อซื้อแล้วจังไปกินกันจะกินลงแล้วเจ็บหัวบ่แล้วคือกินแล้วมันสวงบ่ต้องห่วงความจริงแท้แต่เอาแม่ยาวแค่มองลูกหนึ่งละไม่พอเอาสองลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้าเชิญเลยพี่ยาอย่าภาวะพะวงน้องก็บอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไปเสียใจนะพ่อเอวบางอย่าเสียใจนะพ่อเอวบางว่าดูที่ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ เปลือกบางๆข้างในเนื้อบ่เปิดมาสีห้าบ่เป็นบ่เนามาเสียเอาละเหลืออยู่หน่อยหน่อยในในผู้ในในในน้อยในในผู้ในในในน้อยแต่งอบอกไว้ละแม่นบ่แพงเอาโลทีละสี่โลลอยหนึ่งเนื้อแต่ตึงไอ้สีแดงใจวายยาโลกอย่าบายเอาแม่พี่เอาแม่พี่ เตรียมตัว ลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้า ฉันเลยพี่ยาอย่าผวาพะวงน้องเขาบอกตามตรงหากตกลงแล้วให้พี่ไวๆอย่าฉันละคนอื่นเอาไปจ้ะเสียใจนะพ่อแอลบางจ้ะเสียใจนะพ่อแอลบางมา เปลือกบางๆข้างในเนื้อบ่บูดบ่เสียบ่เหม็นบ่เน่ามาซื้อเอาละเหลืออยู่หน่อยๆ โอ้ไข่ละแม่นบ่แพงเอาโลทีละสี่โลไหลหึงเหือจนถึงสีแดงใจวายอย่าหลุดอย่าบายเอาแม่พี่ เอาแม่พี่
เอาร้องได้ร้องช่วยพี่จินด้วยนะครับ สวดสวดจากบาทได้บ่
อาจารย์
ค่ะ
ตอนแรกพ่อแล้วว่าให้มาสองเพลงเดียว
<laughs> แล้วตัวจะวางไหนเอ่ย
อันพ่อแล้วอันหนูละว่าพ่อหนูอยากไปว่องระเบียบเพราะว่าหนูอยากมาปล่อยเพลงใหม่
โอ
เอ้อ
ครับวันนี้
ขอสองเพลงพ่อแล้วว่าเออเออได้ลูกระหว่างเสีย
โอ้วันนี้ได้จากเพลงครับ
พ่อเรานอนหลับแล้วมันก็เตะไปหาแล้วพ่อ
เอาช่วงนี้เดี๋ยวเสียพี่น้องในเบื้องงานโชว์รวมกับ featuring ศิลปินกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ค่ะ
กับนางเอกหมอลำสาวเสียงดีเชอรี่ปิยพรมา featuring กับพี่จินตหราพูนลาภสถานะหมอลำในช่วงนี้ครับ
แต่ว่าขอบใจน้องหลาได้